ครับจับหน่อยครับ
หนึ่งไข่หนึ่งฟองแกะเลยครับมา
จับไข่แดงหนึ่งฟองนะครับ
ผู้ดีอ่ะ หมายเลขต่อมาครับ
หมายเลขผู้โชคดีนะครับโชคดีหมายเลขเจ็ดครับยืนด้านหน้าเลยครับ หมายเลขเจ็ดเลือกคำถามนะครับ
อ่าเลยนะครับเดี๋ยวแกะ
มาแล้วนะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับใจเต้นไหมครับ ต้องเต้นไม่เต้นก็ตายไปแล้วนะครับ ในระหว่างนะครับการทำงานนะครับ เกิดความรู้สึกท้อแท้เคยท้อไหมครับ เคย หมดกำลังใจนะครับคุณมีวิธีการให้กำลังใจตัวเองอย่างไรบ้างอธิบายครับครับ
สวัสดีค่ะ การทำงานนะคะ ให้กำลังใจตัวเองคือว่าเราได้ย่างก้าวเข้ามาในบริษัท เราได้ย่างก้าวเข้ามาในบริษัท Timely แล้วเราคิดว่าถ้าเราไม่กล้าทำหรือว่าเราทุกอย่างเราไม่กล้าแสดงเราไม่กล้าทำเราก็จะไม่มีความสำเร็จเราก็ต้องเชื่อมั่นในบริษัทด้วยแล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นในในตนเองด้วยนะคะแต่นี่จะสำเร็จแน่นอนทุกอย่างสู้สู้ที่สุดจะสำเร็จนะคะสู้อดทนค่ะ
เออครับผมอ้าวคุณเพลงมาพอดี
ครับนี่คือเบอร์